สวัสดีค่ะเด็กๆครูขวัญเองค่ะ วันนี้นะคะครูขวัญจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ในเรื่องราวของความกตัญญูนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปชมกันนั้นนะคะ เราไปเคลื่อนไหวตามบทเพลงกับเพลงนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
ใคร หนอ รักเราเท่าชีวิต เท่าชีวิต ใคร หนอ ปราณีไม่มีเสื่อมคลาย ไม่มีเสื่อมคลาย ใคร หนอ รักเราใช่เพียงรูปกาย รักเขาไม่นายมิคิดทำลาย ใคร นา ใคร หนอ รักเรา เท่าสวงใน ใคร หนอ เอาใจปลอบเราเรื่อยมา ใคร หนอ รักเราดังดวงแก้วตา รักเขากว้างกว่าพื้นพระสุธา นภากา
และที่จบไปนะคะเป็นบทเพลงที่มีชื่อว่าเพลงใครหนอค่ะ เป็นเพลงที่น่ารักมากๆเลยนะคะ เด็กๆสามารถชวนคุณพ่อคุณแม่เปิดแล้วก็เคลื่อนไหวตามบทเพลงได้ด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะ ถ้าพูดถึงความกตัญญูแล้วเนี่ยเรานะคะมีวิธีแสดงความกตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่ได้ง่าย ๆ ไม่ยากเลยนะคะ เด็กๆ พร้อมที่จะไปชมกันหรือยังคะ วันนี้ค่ะครูขวัญมีภาพมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะว่า เด็กๆ เนี่ยอยู่บ้านหรืออยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เราสามารถแสดงออกที่แสดงถึงความกตัญญูได้ด้วยนะ และก็ง่ายด้วยค่ะ เด็กๆ สามารถทำได้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
วิธีที่ 1 เด็กๆ สามารถแสดงความกตัญญูโดยการเชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อหรือคุณแม่นั่นเองค่ะ วิธีต่อไปค่ะ เด็กๆ สามารถแสดงความกตัญญูโดยการตั้งใจเรียนหนังสือทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดค่ะ และอีกวิธีหนึ่งที่แสดงออกถึงความกตัญญูนะคะ เด็กๆสามารถดูแลช่วยเหลือคุณปู่คุณย่า คุณตา คุณยายของตนเอง เมื่อท่านต้องการความช่วยเหลือค่ะ และในเวลาที่เด็กๆอยู่บ้าน เด็กๆสามารถช่วยเหลือแบ่งเบาภาระของคุณพ่อคุณแม่ โดยการทำงานบ้าน ช่วยพับผ้ากวาดบ้านหรือทำอย่างอื่นก็ได้นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ และนี่คือสิ่งที่เด็กๆสามารถแสดงความกตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือว่าผู้มีพระคุณของเด็กๆได้นะคะ และคำถามของเราในวันนี้ค่ะ นั่นก็คือเด็กๆสามารถแสดงความกตัญญูด้วยวิธีใดบ้าง เด็กๆอย่าลืมตอบคำถามมานะคะ และอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะ หลังจากที่เด็กตอบคำถามแล้ว อย่าลืมเช็คถ่ายภาพความประทับใจที่เด็กๆแสดงความกตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่หรือผู้มีพระคุณมาให้คุณครูดูด้วยนะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ